เราจะมี ลักษณะของฉากเป็นยังไงบ้างให้จินตนาการเอาเองโอเคไหม
เป็นมากกว่าคลาสเรียนจากสวนจิ๋วเพราะครูเบิร์ตบุญพงษ์พาณิชย์นักเขียนบทภาพยนตร์ซีรีส์และผู้เชี่ยวชาญด้านละครเพื่อการพัฒนาเชื่อมโยงธรรมชาติเข้ากับศิลปะและการแสดงค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ขยับ
เริ่มจากให้เด็กๆออกแบบสวนเลือกสีและทรงของต้นไม้ก้อนหินเหมือนไม่ซับซ้อนหากเปรียบได้กับการทำฉากละครที่ฝึกทั้งสมาธิและจินตนาการก่อนเปิดเวทีด้นสดเล่าเรื่องจากตัวละครในขวดแก้ว หนึ่งในคลาสพัฒนาการแสดงและการเข้าสังคมของเด็กๆวัย 6-12 ปีหลังคลายล็อกดาวน์ของ Cherry Theatre โรงละครเพื่อการพัฒนาค่ะ
สัตว์ตัวนั้นมีนามว่าโนเฟส ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอด ชีวิตจากแผ่นดินไหว
โอ้
แล้วทำให้ต้นไม้ตัวอื่นต้นอื่นมีชีวิตต่อไปด้วยค่ะ
พอโควิดปุ๊บเนี่ยมันไม่มีละครได้แน่ๆละครเวทีมันจัดไม่ได้หรือแม้กระทั่งเราจัดค่ายที่มันเป็นละครเวทีต้องมาซ้อมละครกันเนี่ยมันไม่ได้ เราก็เลยหันมาดูว่าเอ้ยสวนขวดเนี่ยมันสามารถทำ social distancing ได้ก็คือต่างคนต่างทำซีนของตัวเองเนี่ยครับก็เลยคิดว่า น่าสนใจ ก็เลยมาซ้อมมันก่อนกับครูกิฟกับน้องๆที่มาช่วยเชอรี่ ซ้อมไปซ้อมมาสนุก สนุกครับมันก็มีรายละเอียดด้วยเริ่มทำฉากกับมันคิดถึงตัวละครมี conflict แบบเฮ้ยมันสร้างเรื่องราวได้ดีมากเลย
มันเริ่มเป็นนิทานได้เพราะว่ามันมีหลายอย่าง แล้วก็มันก็มีก้อนหินตกแต่งสวยๆด้วยค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องตั้งใจฟังเรื่องที่เพื่อนเขาเล่าด้วยค่ะแล้วเราก็จะต้องเหมือนเล่าเรื่องให้มันเชื่อมต่อกับเรื่องของเพื่อนค่ะ
ต้นปีมานี้เองนะคะที่ Cherry Theatre ค่ะใช้บ้านเรียนแจ้งวัฒนะนะคะเป็นฐานทัพในการจัดกิจกรรมค่ะซึ่งนอกจากความร่มรื่นแล้ววัสดุต่างๆภายในบ้านถูกใช้เพื่อการเรียนรู้ของเด็กๆได้ทั้งหมดไม่ว่าจะต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าพืชผักสวนครัวนะคะแต่ว่าในทุกบทเรียนจะสอดแทรกองค์ความรู้เรื่องของละครลงไปด้วยค่ะ
เรียนรู้ผ่านการเล่นคือแนวคิดเวิร์กช็อปผ่านศิลปะหลายแขนงพร้อมลงพื้นที่ชุมชนหากโควิด-19 เข้ามาจึงต้องปรับกิจกรรมสู่ศิลปะที่นักเรียนจบงานได้ด้วยตัวเองค่ะ ที่จริงครูเบิร์ตบุญพงษ์พาณิชย์ก็เจอผลกระทบจากงานเขียนบทที่ต้องชะงักเพราะหนังละครระงับการถ่ายทำแต่ช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองกลับปิ๊งกิจกรรมสร้างสรรค์จึงแบ่งปันให้พ่อแม่ผ่านเพจโรงละครเพื่อการพัฒนา เช่นปั้นดินแปลงร่างสร้างเรื่องชวนคุยให้เด็กเชื่อมโยงตัวเองกับธรรมชาติแล้วทำท่าตามสิ่งที่ตัวเองปั้น รวมถึงละครในสวนขวดที่ปลายทางไม่ได้เน้นงานฝีมือ แต่เพื่อฝึก Soft Skill
เมื่อก่อนเราจะชอบเรียนพิเศษกันใช่ไหมฮะเราโอ้โหไปเรียนพิเศษกันไปเรียน ที่เป็น academic สุดๆอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเอ้ย เด็กๆก็ เรียน academic ก็ดีนะฮะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเด็กๆมาเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ผ่านการทำงานร่วมกันการสื่อสาร มันก็ชวนให้เด็กฝึกฝน soft skill นะซึ่งเป็นทักษะที่เขาสามารถนำไปใช้ได้ทุกๆวิชาชีพ
กิจกรรมละครสวนขวดไม่เพียงสร้างการเรียนรู้ข้ามศาสตร์ให้เด็กๆ ทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ที่สำคัญยังปลูกฝังความรับผิดชอบในผลงานชิ้นโบแดงที่ได้กลับบ้านไปดูแลต่อค่ะ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน